องครักษ์วังหลวงตอนที่ยี่สิบสอง เหตุการณ์ รุมตืบ เรื่องมีอยู่ว่าจูตี้เข้าห้องรับแขก เห็นจูเฉียนใช้สามนิ้วหยั่งน้ำหนักเครื่องเคลือบขนกระต่ายด้วยมือท่าทางสง่างาม เพ่งพินิจกับแสงตะวันอย่างละเอียดถ้วยเคลือบขนกระต่ายนั้นแวววาวเป็นประกายไปทั่ว เครื่องครามลาย เครื่องลายครามขับลายแตกระแหงให้เด่นชัด จูเฉียนชื่นชมไม่หยุดปาก พอเห็นจูตี้ก็ชมเพราะว่าของในจวนพี่สี่มีแต่ของประณีตงดงามเช่นเคย โฮ่จูตี้ผายมือถือโอกาสคีบแก้วนั้นมาโยนไปด้านหลังอย่างไม่ใส่ใจแล้วกล่าวว่าของเก่าซื้อจากแผงตามพื้นน่ะไม่มีค่าอะไรหรอก จูเฉียนเบิ่งตาโพลงอย่างสง่างามมิน่าใช่กระมังแก้วตกลงพื้นเกิดเสียงดังกังวานจูเฉียนประตูเธอเปิดกว้างออกเสียงดังลั่นสุนัขล่าเนื้อแห่ทะลักเข้ามาเด็กๆทั้งหลายจับเป็นให้ข้าจูตี้สีหน้าดุดันหน้าหวาดผวาหัวเราะเสียงดังสนั่นจูเฉียนลุกลุกขึ้นร้องเสียงดังเสด็จพี่สีนี้จะทำอะไรกันตัวป้าเฟิงกระโจนราวมัดช้าพุ่งใส่จูเฉียนจูเฉียนกลับกระโดดอย่างรวดเร็วคล่องแคล่วพริ้วไหวคล้ายกับปลาไหลชุบน้ำมันทั่วป้าเฟิงถึงกับโผใส่ไม่โดนระวังอินชีครั้งนี้ตกใจไม่น้อยแม้ทุกท่าม้าดุขย้ำเป้าของทั่วป้าเฟิงจะไม่งาสง่างาม แต่ว่ากลับเป็นท่าพุ่งใส่ที่ได้ผลมากทั้งชีวิตของเขากวาดตามมองทั่วกององครักษ์นครหานจริงทั้งหมดยี่สิบสองกองหากนับผู้มีวรยุทธ์เทียบเท่ากับทัวเฟิงก็มีน้อยนิดเพียงหนึ่งถึงสองคนจูเฉียนกลับถึงหลบพ้นได้นี่มันวิชาอะไรกัน อินชีเห็นก็รู้ทันทีว่าจูเฉียนฝึกวรยุทธ์มารีบสั่งว่าซันเป่าคุ้มกันประตูขณะนั้นจูเฉียนหลบซ้ายพุ่งขวาผ้ายาวด้านหน้าของชุดอ๋องรัดเอวโบกสะบัดคล้ายกับสตรีย่างก้าวอย่างอ่อนช้อยเห็นเป็นเงาร่างแต่ก็ไม่เห็นกาย จูตี้กับทั่วฟ้าเฟิงเอื้อมมือไปจับพร้อมกันทว่าอีกฝ่ายกลับค่อยๆหลบได้กระทั่งชุดยังแตะไม่โดนเป็นวรยุทธ์ที่ร้ายกาจยิ่งเจ้าหนูนี่วรยุทธ์เลิศล้ำอย่าให้เขาหนีได้จูตี้คำรามเมื่อได้ยินคำพูดนี้อินฉีและทั่วฟ้าเฟิงต่างก็ตกตะลึงจูเฉียนจะต้องรู้ความลับบางอย่างของจูตี้เป็นแน่และไม่ยอมล่มหัวจมท้ายด้วยการทั้งสามคนลงมือไล่จับคนคนเดียวยิ่งออกแรงสุดชีวิตจูเฉียนเหยียบโต๊ะเตี้ยเหินกายกระโดดพลางเอ่ยว่าพี่สี่เหตุใดต้องลำบากเช่นนี้หลังน้องกลับฮุยโจจะไม่แลกเปลี่ยนข่าวสารกับราชสำนักเด็ดขาดจูตี้ตำหนิว่าใต้รังที่พลิกคว่ำไฉนเลยมีไข่สภาพดีทั้งน้องหกและน้องเก้าต่างได้รับข่าวที่ราชสำนักจะยึดอาณาเขตฟานอ๋อง อินฉีสะบัดมือเวี้ยงมีดปีกจักจั่นเส้นได้ตัวไม้น้ำแข็งสะท้อนแสงตวัดอันเจิดจ้า ทั่วฟ้าเฟิงย่อตัวเตะสกัดพลิกเตะจูเฉียนร่วงลงกับพื้นหวังชุนฝ่าบาททำเช่นนี้จะต้องมีใน ลึกแม้จะยึดอาณาเขตฟานอ๋องให้ส่งมอบอำนาจทางการทหารแต่ก็ปล่อยเจ้าและข้าไว้จูเฉียนเอ่ยพลางใช้เท้าข้างหนึ่งเตะบนโต๊ะกลมยืมแรงยันกายขึ้นเฉียดผ่านไปอย่างสวนเส ยอดเยี่ยมทั่วพระเฟิงเอิดชื่นชมไม่ได้เจ้าบ้าแล้วหรือจะไปชมเขาทำไมหักเงินจูตี้ตวาดอย่างโมโหแน่นอนว่าไม่ปล่อยไว้แน่ก็แค่ข้อหาข้ออ้างประหารเจ้ากับข้าเท่านั้นเองเจ้าคิดว่าอินเหวินเป็นคนอัธยาศัยดีหรือไรพี่สีขออภัยที่น้องมิอาจจูเฉียนเข้าใกล้ห้องประตูห้องรับแขกม้าซันเป่ายกมานั่งขึ้น เวียงจนเกิดลมดังฟูฟูจูเวียงเวียงเวียงจนเกิดลมดังฟูฟูจูเฉียนเห็นจังหวะได้ให้ช่วยได้อย่างงดงามยิ่งนักเมื่อเก้าอี้ยาวเวียงมาหาก็ อย่าเวียงเวียงเนี่ยเมื่อเก้าอี้ยาวเหวี่ยงมาหาก็ออกแรงปลายเท้ากระโดดขึ้นสองมือยกป้องศีรษะกระแทกหน้าต่างไม้จนพังดังโครมและพุ่งข้ามออกไปจูตี้ร้องลั่นแย่แล้วรีบตามยอดฝีมือสี่คนถึงกับจับตัวท่านอ๋องน้อยผู้ช่ำชองวิชาตัวเบาเพียงคนเดียวไม่ได้อินฉีแอบทอดถอนใจดูถูกศัตรูเกินไปชั่วพริบตาที่กระโดดจากสวนดอกไม้เห็นจูเฉียนหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิตขณะที่จูเฉียนหันศีรษะกลับมามองเส้นทางตรงเข้าหานักพจน์จางที่เพิ่งตื่นนอนและกำลังหาวอดอย่างไม่ทันตั้งตัว <coughs> จูตี้รีบร้องตะโกนท่านนักพรตจับเข่าไว้จูเฉียนเวลานี้ถึงได้หันหน้าไปมองอย่างหวาดกลัวพบว่าด้านหลังด้านหน้ามีคนชราเพิ่มมาคนหนึ่งรีบเอ่ยว่าขอทางขณะพูดก็ยกมือใช้นิ้วชี้นิ้วกลางสองนิ้วยื่นไปที่สองตาของนักพรตจางอะไรกันนักพรตจางจับต้นชนปลายไม่ถูกพลิกมือชักกระบี่ไม้ข้างเอวออกยินฉีหยุดฝีเท้าถอนหายใจโลกแล้วว่าเขาจบเหตุแล้วทว่าพระเฟิงแสดงความเห็นด้วย <coughs> เรื่องราวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเห็นจูเฉียนกำลังจะชนเข้ากับนักพรตจางทว่าเผชิญหน้ากับกระบี่ไม้ได้เพียงแต่ก็อาจหักเล่มหนึ่งกระบี่ไม้หมุนเบาๆวาดเป็นวงกลมสมมาตรอย่างงดงามจะติดก็ไม่ติดจะห่างก็ไม่ห่างฟันเข้าแขนของจูเฉียนอย่างอัศจรรย์จูเฉียนตะลึงพึงเพื่อขณะถอนตัวก้าวถอยหลังก็รู้สึกติดอยู่ในบรรยากาศเหนียวหนึบราวโคลนตมต้องหยุดหายใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นักพรตจางท่วงท่ากระบี่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมิอาจหลบหลีกพ้นทันทีที่กระบี่ไม้พุ่งเข้าใส่จูเฉียนก็ร้องตะโกนดังลั่นถูกกระบี่ฟาดที่เอวจนกระเด็นลอยออกไปไกล ฟืดตุบโครมเอ็ง กลุ่มสุนัขรับใช้ทั้งสามคนกรูเข้าไปหาในทันใดกดจูเฉียนไว้กับพื้นอย่างแน่นหนาโชคดีที่จูเฉียนแม้วิชาตัวเบาเลิศล้ำแผ่วพราววิชาต่อสู้กลับไม่แข็งแกร่งเมื่อถูกจับตัวก็มีเพียงชะตาถูกมัดมือรอความตายเท่านั้นจูตี้ยิ้มกล่าวประจบขอบคุณท่านนักพรตขอบคุณพระคุณท่านนักพรตนักพรตจางยกมือคำนับถ่อมตนหันกายกลับห้องและแล้วจูเฉียนพบความอเนจอนาถเช่นนี้เองระหว่างจูตี้จ่ายเงินทัวพระเฟิงกับกล่าวว่าสี่ตำลึงจูตี้หึ ทัวพระเฟิงอธิบายค่าลำบากของท่านอาจารย์เองก็สองตำลึง จูตี้รุดหาสวีเหวินเพื่อเบิกเงินอย่างโกรธกริ้วยัดให้สามคนที่เหลืออย่างดุดันและทัวพระเฟิงเอ่ยว่านี่อินชีให้เจ้าจากนั้นมอบเงินให้อินชีระหว่างที่อินชีกำลังยิ้มแย้มก้าวเห็นหมาซันเป่าสีหน้าเป็นกังวลจึงรีบปลอบโยนซันเป่าของเจ้าเก็บไว้เองเถอะด้วยเหตุนี้ทั้งสี่จึงแยกย้ายกันไปอย่างร่าเริงจูตี้แบกจูเฉียนที่ผูกมัดแขนขาใบด้านหลังขึ้นพาดไหล่ส่งไปในเรือนเล็กๆแล้วค้างไว้ไม่พูดถึงอีกอินฉีเดินออกไปสักพักก็รู้สึกตัวขึ้นมาจูตี้กักบริเวณน้องชายตัวเองไปทำไมครั้นหาตัวจูตี้เจอและซักไซถามจูตี้กลับทำเหมือนไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นพอให้อินฉีไล่ถามไปเรื่อยปากหัวเราะฮ่าบอกว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วสัญญาว่าจะไม่สังหารเขาแน่นอนฉลองเทศกาลโคมไฟเสร็จก็จะปล่อยไป อินฉีมองจูตี้สักพักอย่างสงสัยถึงที่สุดแต่ในเมื่อสัญญาว่าพ้นปีแล้วจะปล่อยตัวก็เลยได้แต่ยอมแพ้ เทศกาลฉลองโคมไฟ วันที่สิบห้าเดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคติเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองปีใหม่เป็นวันสุดท้าย สิ้นปีใกล้มาถึงแล้วสวีเหวินยุ่งอยู่กับงานฉลองปีใหม่ทั้งเล็กและใหญ่ภายในจวนอีกทั้งยังส่งคนรับใช้กลับบ้านไม่น้อยอินฉีจึงจำเป็นต้องช่วยงานหลายวันผ่านไปเป็นวันสุดท้ายของปีจัดวางเนื้อสัตว์ทั้งสามอย่างตั้งคัมภีร์หยกที่จูหยวนจางพระราชทานให้ฟานอ๋อง ที่โต๊ะจุดธูปเทียน ให้ฟันอ่องที่โต๊ะจุดธูปเทียนจากนั้นจุดตี้ก็พาทั้งครอบครัวทำพิธีบูชาบรรพบุรุษแม้จะกล่าวว่าทั้งครอบครัวทว่าอินฉีเป็นน้องชายต่างบิดามารดาบรรพบุรุษเหล่านี้หาได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเขาไม่จูตี้ยืนขึ้นเป็นคนแรกด้านหลังก็คือทัวฟ้าเฟิงที่เป็นบุตรบุญธรรมจากนั้นถึงแม่บุตรชายทั้งสอง จูเก่าซื่อและจูเขาชวีนี่เท่ากับยอมรับฐานะของตัวพระเฟิงอย่างเปิดเผยไม่เกรงกลัวต่อความรับผิดชอบเรื่องที่ลอบสังหารหวงชุนเมื่อหลายปีก่อนอีกต่อไป อินฉีดูอยู่ด้านนอกห้องโถงสักพักหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยชอบกลตนรอคอยมื้อดึกเริ่มต้นปีใหม่จนเบื่อจึงเดินออกนอกโถงบูชาไปยังเรือนด้านหลังเริ่มจากเคาะประตูห้องนักพรตจางก่อนทว่าไม่ได้ยินเสียงตอบรับเมื่อผลักประตูเข้าไปก็พบว่าในห้องว่างเปล่าที่แท้นักพรตจางจากไปในคืนปีใหม่แล้วอินฉีกวาดสายตามองภายในห้องเห็นกระบี่เล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะใต้กระบี่ไม้ทับกระดาษแผ่นหนึ่งไว้ส่วนใต้กระดาษก็มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งเขียนกระดาษมีใจความว่ากระบี่เล่มนี้เป็นของสำนักวูตึงของข้าชื่อว่าเจ็ดดารามอบให้เฟิงเอ๋อส่วนจดหมายมอบให้อินเอ๋อเพื่อรำลึกถึงโชคชะตาที่พบแม่ทัพเทียนเต๋อครั้งหนึ่งเมื่อครั้ง อดีต อินฉีหยิบกระบี่เล่มนั้นขึ้นมานี่เป็นของที่ท่านนักพรตจางสะพายไว้บนหลังไม่เคยห่างกายวัสดุไม่ใช่เหล็กไม่ใช่หินดูไปแล้วไม่ได้แปลกประหลาดอะไรตัวกระบี่สลักดาวไว้ไร้ประกายไว้เจ็ดดวงเป็นไข้คนดาวเหนือเทียนกังนั่นเองที่ด้านกระบี่สลักไว้อีกสามคำว่าจางจินเป่า จางจินเป่าชื่อเดิมของจางสันฟงหรือเตียสัมหงหรือคนเดียวกันนะ หยิบมาฟันโต๊ะดูฟันลงไปอยู่นานก็ไม่เกิดความเคลื่อนไหวใดๆเป็นแค่ขยะเช่นหนึ่งอินชีแอบหัวเราะเยาะในใจจากนั้นแกะซองหยิบจดหมายออกมาดูแป๊บหนึ่งทั้งฉบับเขียนไว้เพียงแปดคำเท่านั้นรักลึกย่อมสั้นฉลาดล้ำย่อมเจ็บอะไรนี่อินชีอยากเงยหน้าโหยหวนใส่ฟ้าทิ้งคัมภีร์วรยุทธ์ไว้ก็คงจะดีอินชีโยนกระบี่ไปข้างๆอย่างไม่ใส่ใจม้วนจดหมายเป็นก้อนและโยนทิ้งหมุนกายออกจากสวนอย่างหดหู่ค่อยเดินไป ที่เรือนด้านหลังที่นั่นเป็นที่ค้างหนิงอ๋องผู้โชคร้ายอยู่พอดีหลายวันมานี้ทุกวันนอกจากกินข้าวนอนหลับแล้วจูตี้ก็ไม่แกล้งบ้าอีกตรงกันข้ามกลับมาอยู่กับหนิงเอ๋องที่เรือนด้านหลังไม่รู้ว่าทั้งสองกำลังสุมหัวทำเรื่องชั่วอะไรอยู่อินฉีใครอยากรู้ในใจนัก พอจ้องดูข้างในกลับเห็นจูเฉียนปกติทุกประการเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ได้ยุ่งเหยิงไม่ได้ปาดน้ำมูกน้ำตาร่ำร้องไห้ปล่อยผ้าออกไปหรือไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างถูกมัดไว้บนเก้าอี้ดวงตาเมื่อลอยสติฟั่นเฟือนซอกตาโบมแดงทั่วร่างเต็มรอยแส้อะไรอย่างที่คิดอินชีหรือเข้ามาสิจูเฉียนวางหนังสือในมือลงแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้ม อินฉีผลักประตูเข้าห้องเห็นสองมือจูเฉียนถูกเชือกมัดไว้ก็ถามว่าอ่านอะไรหรือจูเฉียนตอบอย่างเอ่ยเฉยวันนี้ขึ้นปีใหม่แล้ว วันนี้คืนปีใหม่แล้วอินชีกล่าวว่าพี่เขยรับปากว่าฉลองวันฉลองวันโคมไฟแล้วถึงจะส่งท่านกลับฮุ่ยโจวจูเฉียนยิ้มตอบพลางพยักหน้าขอบใจศิษย์น้องเล็กที่ขอความเมตตาให้ว่าเจ้าก็จ้องมองอินชีไม่หยุดมองจนอินชีรู้สึกไม่สบายใจมองอะไรท่านเคยเรียนวรยุทธ์จากท่านพ่อข้าหรือจูเฉียนเอ่ยอย่างสนอกสนใจเจ้ากำลังเปยรากับโขกมาจาก แม่พิมพ์เดียวกันก็มีปานล้วนหน้าตาเหมือนซือเหนียงนักอินฉีหน้าแดงนิดขณะกล่าวท่านไม่ควรเรียกท่านแม่ข้าว่าซือเหนียงนำเพียงอนุภรรยาเท่านั้นท่านแม่ท่านแม่ของพี่รองถึงจะเป็นภรรยาหลวงจูเฉียนเอ่ยเรียกตลอดจนเป็นนิสัยไปแล้วมีแต่เหวินซื่อเหนียงที่บัดต่อพวกข้าทั้งหลายดียิ่งนักช่างเถอะไม่พูดเรื่องนี้แล้วท่านแม่ทัพสวีจากไปหลายปีพี่สาวเจ้าเคยได้บอกหรือไม่ว่าท่านสิ้นใจด้วยโรคอะไรอินชีขมวดคิ้วกล่าวข้าเองก็ไม่รู้ได้ยินท่านพี่บอกว่าพี่เขาตายเหมือนจะมีลับลมคมในสักอย่างถ้าลองถามนางดูก็ไม่เสียหายอินฉีแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากกับสวีตาบิดาผู้นี้จะว่าดีก็ดีแต่เร็วก็ไม่ใช่ความผิดของเขาทว่าส่งอินฉีน้อยอายุสี่ขวบที่ยังไม่ได้สัมผัสความรักมากนักเข้าไปในวังค้างไว้ในกำแพงสูงนั้นภายหลังเมื่อเติบโตมาก็ถูกปฏิบัติเหมือนเป็นสุนัขที่ฟังแต่คำสั่งบัดนี้พอนึกขึ้นมาตนเองกลับไม่เคยได้รับความรักของบิดามาก่อนเรื่องลับลมคมในที่บิดาได้แท้ตายสำหรับเขาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดขณะกำลังระลึกอยู่จูเฉียนก็เอ่ยขึ้นอย่างกระทันหันแม่ทัพเทียนเต๋อเอ็นดูรักใคร่เจ้ากับสวีเหวินที่สุดก็เพราะพวกเจ้าทั้งสองหน้าตาเหมือนแม่ ไม่พูดถึงก็ยิ่งดีพอพูดถึงใจของอินฉีก็ลุกเป็นไฟในทันทีเอ่ยว่า ส่งข้าเข้าวังที่ไม่ต่างอะไรกับพวกนั้นตั้งแต่เล็กนี่เรียกว่าเอ็นดูข้าหรือความคิดเห็นไม่ตรงกับพูดอย่างไรก็ไม่เข้าหูพูดจบก็ไม่อยากจะมองสีหน้าจูเฉียนลุกขึ้นเดินจากไป เดิมทีตนจะคิดถามสารทุกข์สุขดิบสักหน่อยแต่พอพูดถึงสวีตาอินฉีก็นึกถึงจูที่ที่บัดนี้จะถูกลดอำนาจฝานอ๋อง ตำแหน่งของพี่น้องตนเองไม่แน่มาถึงเวลาอาจจะดิ่งลงเหวกับนั้นจึงต้องทนถูกขุนนางบุญกลุ่มหนึ่งรังแกอินฉีไม่สบอารมณ์นักจึงคร้านจะสนใจจูเฉียนอีก เพิ่งจะเดินออกจากเรือนไปได้ไม่กี่ก้าวพลันเห็นทัวป้าเฟิงในชุดซื่อจื่อจวนอ๋องเดินเข้ามาในสวน ซื่อจื่อ เป็นตำแหน่งผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์ของผู้เป็นบิดา ทั่วป๋าเฟิงปกติสวมแต่เครื่องแบบขององครักษ์เสื้อลายกระโดหล่อเหลาเอาการอยู่แล้วบัดนี้สวมชุดหรูหรางดงามกับดูคลับคล้ายคลับคลามีสง่าราศีใช้ได้ทั่วป๋าเฟิงเอ่ยว่าในสุดก็กินข้าวได้แล้วไปเถิดขณะพูดก็ตะโกนไปทาง เรือนข้างในเรือนท่านอ๋องสิบเจ็ดเชิญมารับมื้อดึกคืนปีใหม่ที่ห้องโถงด้วย โจเฉียนไม่แปลกใจกับการปฏิบัติอย่างเอาใจใส่นี้ตอบรับและออกประตูมา ทั่วป้าเฟิงเองก็ไม่สนกฎเกณฑ์มารยาทอะไรจูงมืออินฉีสิบนิ้วสอดประสานกันและทั้งสามก็ไปยังห้องรับแข กเวลานั้นพิธีเซ่นไหว้เรียบร้อยดีแล้วหิมะยามเหมันขาวโพลนไปทั่วเจียนเหยียนอ๋องไม่จวนเจียนทั่วจวนเหยียนอ๋องนอกจากข้ารับใช้ที่คอยปรนนิบัติแล้วคนอื่นๆที่เหลือหน้าต่างนั่งโต๊ะตัวหนึ่งอยู่นอกห้องรับแขกที่สวนดอกไม้เหยียนอ๋องจูตี้กับสวีเหวินนั่งอีกโต๊ะหนึ่งหน้าโต๊ะจัดไว้เจ็ดที่นั่งสำหรับเหยียนอ๋องภรรยากับบุตรชายทั้งสองพงได้ทัวป้าเฟิงอินฉีจูเฉียนสามคนพอดิบพอดีรวมเป็นเจ็ดคนจูตี้เห็นทั้งสามมาแล้วก็รีบเชิญนั่งต่างคนต่างจัดลำดับลำดับที่นั่งอย่างดีจูเฉียนเห็นข้างกายจูตี้ว่างเปล่าก็นั่งอย่างว่างง่ายไม่เกรงใจ บนโต๊ะมีอาหารเลิศรส อุดมสมบูรณ์มากมายหลากหลายเป็นประกายระยิบระยับทั้งยังมีสาวใช้หลายคนน้อมนอบรอคำสั่งจูตี้ยกจอกกล่าวว่า Happy New Year ฉลองปีใหม่หายากที่คนจะแน่นหนาเช่นนี้ภรรยาก็อยู่ๆมา ไม่ใช่ ฉลองปีใหม่หายากที่คนจะแน่นเช่นนี้น้องภรรยาก็อยู่มามามาทุกคนดื่มสุรากันอินฉีสีหน้าไม่ดีนักเห็นจูเชียนยังถูกมัดมืออยู่ไม่รู้จะคำหรือเศร้าดีนี่จะดื่มอย่างไรเล่าหรือเนี่ยท่านอ๋องสิบเจ็ดต้องอับอายให้ได้จูเฉียนกลับมองโลกในแง่ดีหัวเราะอย่างไม่คิดอะไรสองมือประคองจอกสุราแล้วกล่าวว่าดื่มสุราเวียนไปทั่วเวลานี้จูตี้ถึงเอ่ยอย่างยิ้มแย้มว่าน้องภรรยาเหตุใดไม่ค่อยสนุกสนานละมาผู้เหรินเจ้าป้อนน้องชายเจ้าข้าป้อนน้องชายข้าทุกคนไม่ต้องเกรงใจสวีเหวินกับจูตี้เข้าคู่กันได้ดียิ่งนักต่างคนต่างคีบในกายสวีเหวินป้อนอินฉีจูตี้ป้อนให้จูเชียนอย่างได้ใจร้องพร้อมกันว่าน้องชายอามจูเชียนกินไปยิ้มไปอินฉีกับพ่นสุราออกมาทั้งคำแล้วกล่าวขึ้นไม่รู้จะทำอย่างไรกับพวกท่านทั้งสองดีจริงๆอินฉีจะรับสวีเหวินก็ไม่ยอมลุกเดียว บังคับให้อินฉีกินอาหารที่ตนป้อนอินฉีจึงเอ่ยว่าเราแลกที่นั่งกันท่านท่านท่านไปดูแลเกาซื่อ สวีเหวินเอ่ยอย่างยิ้มแย้มเกาซื่อรู้ภาษายิ่งนักไม่จำเป็นที่ข้าจะต้องดูแลและจึงสั่งต่อเกาซื่อเจ้าเองดูแลน้องชายเจ้าด้วยสิอืมจูเกาซื่ออายุเพียงสิบหกปีว่ามีความเป็นผู้ใหญ่นอกจากนี้ยังเกิดมาเท้าไม่ดีหน้าตาก็รู้เหมือนบรรพบุรุษดวงซวยขนาดกลับไปคล้ายจูเหยินจางอยู่หลายส่วนผิวพรรณหมองคล้ำศีรษะกว้างหูใหญ่เหมือนน้องชายอย่างจูเกาชวีจูเกาชวีหน้าตาคล้ายจูตี้จึงรับความรักจากจูตี้และสวีเหวินทั้งสองมากกว่าทว่าอินชีมีบาดแผลทางใจอย่างมาก กับใบหน้าอันธพาลนี้จึงไม่ค่อยชอบเกาชวีนักเช้าก็ได้แก่เกาซื่อมากกว่ายามนี้ได้เย็นจึงยิ้มกล่าวว่าเกาซื่อเองก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วมีสตรีที่ชอบพอแล้วหรืออย่างสัมพันธ์ดีหรือไม่ จูเกาซื่อผู้อ้วนท้วนตอบอย่างหยอกล้อหลานไม่ได้หน้าตารูปหล่อเหมือนท่านนะรู้ตัวดีว่าไม่มีใครต้องตาต้องใจรักบนบรรดาคนที่โต๊ะต่างหัวเราะจูตี้ป้อนจูเฉียนกินเนื้อกินผักไปพลางอินฉีใจคิดว่าท่านอ๋องทั้งสองต่างเป็นคนอายุยี่ สิบสาม ยี่สิบ สามสิบ แล้วผู้ชายตัวโตยังทำเรื่องงี่เง่าเช่นนี้อยู่อีกไม่กลัวถูกผู้น้อยยิ้มเยาะหรือ แกะมือทุกหมัดออกให้เขากินเองก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่หรือไรนึกไม่ถึงว่าจูเฉวียนจะเอ่ยขึ้นกะทันหันไม่ครู่เปิ่นหวังบอกว่าท่านแม่ทัพเทียนเต๋อรักใคร่พวกเจ้าสองพี่น้องทั้งสองคนที่สุดในใจเอ็นดูอินฉีศิษย์น้อยก็ยังไม่เชื่อโมโหใส่ข้าเสียยกใหญ่ สวีเหวินรวบแขนเสื้อรินสุราให้จูตี้และจูเฉียนจนเต็มเอ่ยอย่างยิ้มแย้มว่าแน่นอนว่าเอ็นดูเพียงแต่ช่วยไม่ได้ที่เขาไม่เชื่ออินฉีนิสัยดื้อรั้นยิ่งความฉลาดบดบังตาเห็นแต่ภายนอกเท่านั้นจูตี้พยักหน้ายิ้มกล่าวว่าสร้างคุณประโยชน์ยามบ้านเมืองวุ่นวายอลหม่านยุครุ่งโรจน์ต้องยึดตนเองปลอดภัยก่อนเป็นสำคัญหากจะคุ้มกันตนเองให้ปลอดภัยจูเฉวียนรับช่วงต่อแน่นอนว่าย่อมต้องเป็นองครักษ์เสื้อลายอยู่แล้วรับใช้โอรสสวรรค์คนเดียวเหยียดหยามขุนนางได้ร้อยคนเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กจูเอ็นเวินเติบใหญ่มาด้วยกันจะมีใครกล้าทำ